ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ย้อนรอยวัวดี ตี 11 กับตี 6 วันเย็นนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมอาจารย์เดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิม ครับ เราจัดกันมาหลายเดือนแล้วนะครับ ช่วงโควิด-19 นี้นะครับ ช่วงภาคแรกเราก็เริ่มจัดกัน เพราะว่าวัวไม่ได้ชน ท่านที่อยู่ทางบ้านก็จะได้แลวัว ครับ ประเภทย้อนรอย ย้อนรอยตั้งแต่เก่ามากๆ ครับ ที่มีเทปอยู่นะครับ ที่มีคลิปอยู่ ที่ไม่มีก็ไม่รู้จะว่ากันพันพรือ จนถึงเก่าปานกลางและเก่าล่าสุดครับ คำว่าเก่าล่าสุดก็แค่เดือน 2 เดือนที่หลังจากนี้ไปนะครับ ที่ว่าก่อนที่เขาจะให้หยุดรอบนี้ครับ เราก็มีคลิปมีเทปได้แลกันนะครับ ว่างๆ อยู่บ้านเราก็แลวัวกัน เพื่อความเพลิดเพลินสบายใจนะครับ ช่วงนี้นะครับ โควิด-19 นะครับ ก็ดีวันดีคืนนะครับ ดีอย่างน่าใจหายใจคว่ำทีเดียวครับ ครับ จังหวัดนครและภาคใต้เราเกือบทั้งหมดแล้วเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ พื้นที่สีเขียวก็มีกติกาอยู่ว่า สามารถครับ สามารถให้เล่นกีฬา มีคนแลได้จำกัดจำนวนนะครับ ครับ ก็ตีความหมายว่าวัวชนก็เป็นกีฬาพื้นบ้าน ให้แลได้จำกัดจำนวนครับ คล้ายๆ ก่อนที่สั่งให้หยุดไปนั้นนะครับ เขาก็ให้จำกัดจำนวนในการเข้าแลครับ ขอลองติดต่อสอบถามผู้ว่าแลนะครับ ที่จริงเขาก็แบ่งโซนกันแล้วนะครับ ถึงว่ากระทรวงมหาดไทยก็เข้าใจตามที่ สคบ. ชุดใหญ่เขากำหนดมาครับ ก็คงจะไม่ต้องรอคำสั่งมหาดไทย หมายถึงว่าผู้ว่านะครับ ก็สามารถจะตัดสินใจได้โดยการใช้โซนสีนี้ครับ ที่ ศบค. ชุดใหญ่เลยนะครับ เขาก็กำหนดมาว่ากีฬาสามารถให้จัดการแข่งขันได้ ให้จำกัดคนแล พันนั้นครับ ก็จำกัดคนแลก็ว่ากันแล้วแหละครับ ว่าควายชนนี้ให้แลสักเท่าใดได้พันนั้นครับ ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ประชุมกันเมื่อวันที่ 22 แรกวันที่ 22 แรกแต่วาแล้วครับที่ผ่านมาครับ ขาดหลายๆ คนลุ้นกันครับ กระทรวงมหาดไทยก็ยังไม่ได้มีคำสั่งโดยตรงทีนะครับ จนถึงนาทีนี้ แต่ถ้าฟัง ศบค. ชุดใหญ่แล้ว เขาก็แบ่งโซนสีกันแล้วครับ แบ่งเป็นโซน เป็นโซน เป็นโซนครับ โซนสีเขียวนี่ทำได้เกือบเต็ม 100% แล้วนะครับ แต่ก็มีข้อห้ามตรงนี้แหละครับว่า ให้จำกัดจำนวน และก็จะต้องสวมแมสกับเว้นระยะห่างกับวัดอุณหภูมิด้วยพันนี้ครับ ก็ซึ่งปกติสนามวัวชนเขาก็ทำกันอยู่แล้ว ครับ ช่วงนี้เราไปแลวัวเก่าๆ กันเลยนะครับ เชิญครับ